รอโจ้สวัสดีครับช่องวิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้มาพบกับผมครับช่องยูทูบเบอร์ที่จนที่สุดนะฮะจนที่สุดในประเทศแล้วนะฮะแต่ว่า ก็อยากจะเลยนำข่าวโซเชียลมาฝากทุกคนกันนะฮะ วันนี้ ผมไปเห็นภาพภาพหนึ่งนะที่แชร์กันเยอะเป็นภาพเนี่ยฮะภาพ เหมือนถ่ายจากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่งนะฮะแล้วก็มีคนยืนอยู่มีสติกเกอร์ ปิดหน้าคู่กรณี เราก็เห็นมา ตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแต่ว่าพอลองอ่านเนื้อหาเอ้าก็มีความน่าสนใจนะฮะข้อความจาก Facebook เนี่ยเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันของร้าน อาหาร2ร้านฮะที่พิษณุโลกคนที่เขามาโพสต์เนี่ยเขาอ้างว่า เขาทนไม่ไหวแล้ว8 เดือนเนี่ยถูกร้านข้างๆเนี่ย รังควานนะฮะตัวคนโพสต์เนี่ย เขาบอกว่า เขาเนี่ยมาเปิดร้านทีหลังเพราะเซ้งที่ได้นะฮะแล้วก็ตั้งใจ ทำร้านให้ออกมาดี น่าจะเป็นร้านแนวนั่งกินร้านนมอะไรเงี้ยฮะ ตั้งใจทำร้านให้ออกมาดีนะก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรร้านข้างๆเนี่ยก็เป็นร้านแนวจิ้มจุ่มนะ ก็ขายนมด้วยน่าจะร้านคล้ายๆกันเป็นร้านนั่งกิน ทีเนี้ยก็บอกว่าพอเขาย้ายมาอยู่เนี่ยเขารีโนเวทที่ทำอะไรร้านเปิดเรียบร้อยแล้ว เขาก็เริ่มสังเกต ถึงความผิดปกติของร้านข้างๆนะฮะ จุดเริ่มต้นเริ่มแรกเนี่ยมีวันหนึ่งเนี่ยเขาเอาถังน้ำแข็งวางไว้นะแล้วน้ำเนี่ยมันไหล ไปร้านข้างๆอ่ะก็ร้านมันอยู่ใกล้ๆกันไงมันอยู่แทบจะเกือบชิดกันเลยอ่ะ น้ำไหลไป เขาก็เลยโดนร้านข้างๆเนี่ย ด่าว่า เฮ้ยหมามันจะเห่าอะไรวะเขาก็บอกว่าร้านข้างๆเนี่ยมาด่าว่าน้ำเลยมาเขตกู ซึ่งเขาก็ได้ขอโทษนะฮะขอโทษแบบพูดเพราะนะบอกขอโทษครับพี่ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวจัดการเองรู้ไหมฮะร้านข้างตอบว่าอะไรตามที่เขาเขียนมาเขาบอกว่าร้านข้างบอกว่าไม่ต้องกังวลเหี้ยอะไรล่ะคือเหมือนกับแบบว่า รอที่จะหาเรื่องอ่ะรอที่จะแบบให้เกิด ประเด็นแบบเนี้ยแล้วก็ ด่าเลยนี่คือการที่แบบคนไม่รู้จักกันนะแล้วก็อยู่ร้านข้างๆกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าโดนแบบนี้มาตลอดแฟนเดินผ่านร้านโดนด่าว่าอีตอแหล โดยใช้เรื่องน้ำไหลไปที่ร้านเนี่ยมาด่าว่าอีตอแหลก็ด่าแฟนเขาอีกนะฮะ มีการให้เด็กเสิร์ฟเนี่ย เดินมาเรียกลูกค้าถึงหน้าร้านเขาเลยนะแบบลูกค้าจะเข้าร้านนี้หรือว่ามาจอดมันจะเป็นร้านแนวจอดริมถนนน่ะแล้วก็นั่งกินน่ะแล้วก็แบบเดินเข้ามากินน่ะให้เด็กเสิร์ฟเดินมาเรียกลูกค้าถึงหน้าร้าน มีการพังท่อน้ำนะฮะเขาบอกว่าโดนเหตุการณ์อย่างเงี้ยอยู่ประมาณ8 เดือนนะ แล้วฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยก็คือการที่ ถูกด่าแม่นะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยแม่เขาเนี่ยลงจากรถแล้วมันเป็นรถกระบะยกสูงอ่ะ ก็เลยกระโดดลงมันก็เลยเสียงดังแป๊ก โดนร้านข้างๆเนี่ยซึ่งเป็นหญิงวัยรุ่นนะ ไม่ใช่วัยรุ่นน่าจะอายุประมาณ30กลางๆอ่ะ เป็นคู่สามีแต่เจ้าของร้านเนี่ยที่มาด่าเนี่ยเป็นส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะแล้วก็ ด่าแม่เขาว่าอีตอแหลแก่แล้วยังมากระทืบเท้าใส่ร้านกูใช้คำแบบนี้ฮะเขาเลยทนไม่ไหวฮะก็เลยบุกไปที่ร้านไปด่ากันเฮ้ยทำไมต้องมาด่าแม่ฉันอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็ไปจบที่สถานีตำรวจแต่ก็ไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีอะไรเพราะว่าก็เหมือนการทะเลาะวิวาทแต่ว่ายังไม่ได้ลงไม้ลงมือตำรวจก็ไม่รู้จะลงอะไรยังไงแต่เขาบอกว่า ตอนนี้เขาทนไม่ไหวแล้ว8 เดือนแล้วนะฮะที่ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วมันก็เสี่ยงที่จะมีปัญหาทั้งที่เขาทำธุรกิจแบบว่าตั้งใจมาทำค้าขายอ่ะแต่ร้านข้างๆเหมือนกับแบบจงใจมาหาเรื่องเหมือนกับว่ามาเปิดแข่งกับกูเหรอ ก็เลย รังควานมาตลอดตอนหลังเขาบอกว่ามีการแบบหลังจากเกิดเรื่องที่ไปสถานีตำรวจนะมีการแบบ เดินผ่านก็ยังด่าเหมือนเดิม แก๊งเพื่อนเอาแก๊งเพื่อนมาเบิ้ลรถหน้าร้าน รวมถึงให้แฟนของเจ้าของร้านเนี่ยมาท้าต่อย คือแบบอยากจะมีเรื่องอยากจะมีประเด็นมากอ่ะคือเหมือนกับแบบว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้ก็จะต้องเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยก็ที่ผมเอาเรื่องราวนี้มาเล่าเนี่ยเพราะว่าผมเห็นคนที่เขามาโพสต์เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะมีวิธีจัดการยังไงดีเพราะว่าเขามาถามหาชาวเน็ตอ่ะเขาต้องพึ่งพลังโซเชียลแล้วอ่ะ โซเชียลก็เลยบอกว่าให้แบบแจ้งเรื่องไปที่นักข่าวสำนักข่าวอะไรอย่างนี้สิล่าสุดเมื่อเช้าเนี่ยเรื่องเล่าเช้านี้ได้ลงพื้นที่นะฮะแล้วก็ไป สอบถามข้อพิพาทกับร้านตรงข้ามเนี่ยร้านคู่กรณีที่ ต้นโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามาด่าอะไรเงี้ยร้านคู่กรณีบอกว่า ก็ร้านข้างๆมาด่าพ่อ ก่อนมาด่าพ่อเขาก่อน ซึ่งในข้อความยาวๆของโพสต์ ต้นโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้คำพูดอย่างไรนะมีแต่ร้านข้างที่มารังควานตรงนี้ก็ต้องดูนะว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแล้วใครพูดจริงใครพูดไม่จริงแต่ว่าเราก็มีคลิปที่ทะเลาะวิวาทกันมาด้วยแล้วก็ตอนนี้สื่อก็ได้นำเสนอข่าวนี้แล้วเราก็ช่วยนำเสนออีกทางหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าเหตุการณ์มันเป็นอย่างในโพสต์ที่ยาวๆจริงๆต้นโพสต์เนี่ยก็ถือว่าอีกฝั่งเนี่ยทำไม่ถูกอย่างมากนะเพราะว่าการค้าขายเนี่ยมันก็ถือว่า ต้องมีเขาเรียกว่าจรรยาบรรณอะคือขายอาหารขาย บริการร้านค้าร้านอาหารอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าที่เขาจะเข้าร้านไหนก็ได้แล้วก็มันก็เป็นสิทธิ์ของคนทำธุรกิจที่เขาจะมาเปิดตรงที่ของเขาอ่ะมันก็ไม่ควรที่จะแบบไปรังควานหรือว่าไปแบบใช้วิธีการสกปรกในการทำให้คู่แข่ง ไม่มีในบริเวณของตัวเองอ่ะถ้าเป็นตามนี้นะคือเป็นวิธีที่สกปรกมากแล้วก็ มันก็มีแต่จะแบบทำให้เรื่องราวเนี่ยมันแบบใหญ่โตอ่ะอนาคตมันอาจจะไม่ได้แค่ด่ากันนะมันอาจจะมีเรื่องการทำร้ายร่างกายหรือถ้าหนักหนักขึ้นมากๆอาจจะแบบ ถึงขั้นเสียชีวิตหรือสูญเสียอะไรต่างๆคือมีแต่เสียตรงนี้ก็ดีแล้วที่สื่อเข้าไปเหมือนแบบว่าเป็นโปรเทค ไปช่วยปรามอีกฝั่งหนึ่งก่อนเพื่อที่จะไม่ให้แบบเรื่องราวมันลุกลามเพราะเชื่อเถอะว่าถ้าแบบ เป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วไม่มีใครสนใจหรือสื่อไม่ได้ลงไป ร้านตรงข้ามก็จะทำอยู่แบบเนี้ยก็คือยังไม่หยุดอ่ะ คือตอนนี้ก็นั่นแหละมีทัวร์ลงร้านฝั่งตรงข้ามนะเขาเจอ Facebook ของผู้หญิงร้านตรงข้ามนะแต่ว่าเขาปิด Facebook ปิดคอมเมนต์นะฮะเพราะว่าโดนทัวร์ลงแล้วก็เหลือแต่ Facebook ของพ่อที่บอกว่าเป็นข้าราชการด้วยนะแล้วเขาก็บอกว่าเคยไปบอกพ่อของเจ้าของร้านนี้แล้วว่าให้ดูลูกหน่อยมาด่ากันอย่างนี้ไม่ถูกแต่ว่าพ่อของฝั่งนั้นก็ไม่ทำอะไรฮะก็คือเหมือนกับแบบ ก็ จะแบบไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้ลูกมารังควานเขาอยู่อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละไปดูคลิปเต็มๆกันได้นะฮะก็ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้นะฮะคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คิดเห็นยังไงกับการทำธุรกิจแบบนี้นะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยกูทุบร้านกูทุบตรงไหนกูทุบโต๊ะแต่กูไม่ได้ทำลายข้าวของแต่มึงเนี่ย
ทำไมข้าวของยังไง
เหยียบท่อกูกูต้องมาซ่อมหลายรอบแล้วมึงเข้าใจป่ะ
อันนี้มันทางฟุตบาทนี่มันทางฟุตบาท
มึงคุยกันมึงอยู่กับกูอะมึงคุยดีๆ กูอยู่นี้ข้างฟุตบาทที่อะไรมันเป็นท่อของกูท่อน้ำทิ้งมึงมากระทืบหลายครั้งแล้วมึงนิสัยตุ๊ด ไอ้สัตว์มึงอะด่าด่าด่าอยู่ได้แม่กูไม่เคยด่าไม่มีใส่อย่างนั้น
และที่เมื่อกี้มึงพูดอะว่าพ่อมึงเหี้ยพ่อมึงตุ๊ดอะไร
แล้วเขาอายุเท่าไหร่ กูไม่ได้พูดว่าพ่อมึงเหี้ยเลยบอกว่าพ่อคุณชื่ออะไรถ้าคุณอยากมีปัญหาคุณก็คุยกับผม ไม่ได้มาพูดอย่างนี้ไม่ได้มาพูดอย่างนี้
แต่ไม่ใช่แต่มึงทุบร้านกูมึงทำลายข้าวของ
ผมทุบเพราะผมโมโหผมทุบโต๊ะผมยอมรับโอเคปะ
อ้าวแล้วมึงมีสิทธิ์อะไรมึงโมโหมึงสามารถทุบของคนอื่นหมดได้เหรอ
แล้วมึงมีสิทธิ์อะไร แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรกูแค่ทุบโต๊ะมาปึ้ง
แค่เหรอมึงใช้คำว่าแค่
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ